สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็พายายมาเดินกินหญ้าบริเวณริมบ่อนะครับ บ่อข้างหลังนะครับ ยายก็ดูคึกคักนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ การขับถ่ายก็ปกติครับ ยังไม่มีอะไร น่าวิตกกังวลนะครับ ก็จะให้ ผูกสักพักนะครับ ก็ จะเอาขยับไปอยู่ข้าง ในอีกนักหนึ่งนะครับ นั่นไงผูกปั๊บก็พังจะไปพังเอาหลักที่เราผูก ผูกยาวอย่างนี้ต้องนั่งเฝ้าเลยนะครับ ยาย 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 ผมผูกหลักด้านในนะครับ ต้นสะเดานะครับ มดเยอะนะนี่ เดี๋ยว ยายเอ้ย ไปไหนอ่ะ นั่นไงถ้ามาอย่างนั้นแหละถ้าเกิดมาในป่า ไปทั่วนะครับ ถอย อันนี้ถ้าผูกยาวก็ ไม่จะลงไปด้านล่างนะครับมันนะ โซ่มันตึง ถอยมาถอยถอย ถอย ดูความสามารถยายนะ เยอะนะครับ ความสามารถนี้เยอะนะครับ ยายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวย้ายหลักให้เดี๋ยวย้ายหลักให้ขึ้นมา มา อย่างนั้นแหละถ้าเกิดโซ่ยาวหน่อยก็จะเป็นลักษณะนั้นนะครับ ดึงหากินนั่นกินนี่ดึงจนหลุดจนขาดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหญ้าต่อเลยนะครับ นี่นะครับ หญ้าก็ปลูกไว้บริเวณนี้นะครับ ก็เริ่มขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับ ก็ผสมผสานกันเลยนะครับ ทั้งหญ้าเมล็ดทั้งหญ้าเนเปียนะครับ นี่นะครับ ผสมกันมาฝั่งนู้นทั้งหญ้าหวานนะครับ อันนี้ก็สวีทจัมโบ้นะครับเมื่อวาน โน่นนะครับสุดโน้นนะครับ ใกล้จะได้ ตัดให้ช้างแล้วนะครับ ชุดแรกนะครับ นี่นะครับหญ้าหวานก็เพิ่งขึ้นปลูกแซมนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูยายก่อนมุดไปไหนอีกแล้ว ไปฝั่งนี้ดีกว่านะครับ น้ำเยอะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ เกิดบ้างไม่เกิดบ้างนะครับ ก็รุ่นแรกไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวรุ่นต่อไปเพราะดินตรงนี้ดินแห้งครับ ดินแข็ง หน้าดินแข็งครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำนาตรงนี้นะครับ ฝนตกท่วมวันหนึ่งก็ยุบ อันนี้เป็นแปลงลูซี่นะ ลูซี่นะครับ ดูแล้วไม่ค่อยเกิดนะครับ เพราะเราไม่ได้เตรียมดินไว้ครับ ไม่ได้เตรียมหน้าดินไว้นะครับ เกิดไม่เยอะนะครับ ดูยายก่อนนะครับ ขึ้นมาแล้วบ่ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ